เจ้าสำหรับคุณเอสเธอร์นะครับ จะบอกว่าคู่แรกก็หมดหนี้รายได้หลักแสน คนที่สองก็หมดหนี้แล้วก็รายได้หลักแสนเหมือนกัน มาฟังคนที่ 3 ครับ ท่านผู้นี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าคะแนนเต็มร้อยก็ได้ 99 อย่างต่ำ เชิญพบกับครูแมรี่ แล้วก็คุณพลอยชมพูนะครับเรียนเชิญครับผม
มันเปิดอยู่ใช่ไหมคะ หนูไม่คิดว่าหนูจะเป็นเหมือนแครอทสดๆที่ถูกดึงออกมานะคะ วันนี้นะคะจะมาเป็นคำพยานเรื่องของแท้นะคะ คือหนูเนี่ยเชื่อพระเจ้ามาตั้งแต่ปี 2007 นะคะ พอๆกับคนนี้นะคะ ชีวิตเนี่ยเดินกับพระเจ้ามาเกือบ 20 ปี รับใช้เรียนก็ดี อยู่มหาลัยก็ดี สอบอะไรก็ติด แต่ทำไมมันถึงแบบไม่เคยเกิดผลเลย เกิดผลก็น้อยประกาศ10เชื่อ2หลงหาย1เหลือ1นะคะ จนสุดท้ายคิดว่าต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปรับใช้เลยแล้วกันนะคะ ไปพันธกิจหมดเหนือใต้ออกตกหนูไปหมดเลยเขาให้หนูทำอะไรหนูทำหมดหนูทำตั้งแต่ ล้างจานนมัสการโบกธงทำทุกอย่าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พ่อแม่หนูไม่เอาพระเจ้าเลยแถมไล่หนูออกจากบ้านด้วย <laughs> จนหนูแบบว่า อะไรวะเนี่ยพระคัมภีร์ทำไมมันไม่เห็นจะเป็นจริงเลยทำไมยิ่งรับใช้มันยิ่งจน อันนี้คือเนื้อแท้สุดแล้วนะคะ <laughs> แล้วสุดท้ายก็แบบ ไปทำงานเป็น ติวเตอร์เปิดกวดวิชามีเงินเดือนมีเงินเป็นแสนๆเลยค่ะแต่ว่าให้พ่อแม่แค่หลักพัน แล้วทีนี้เราก็แบบเฮ้ยทำไมชีวิตเป็นแบบนี้ เอามาด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นคำพยานนะคะ แล้วทีนี้จนได้มารู้จักกับ คนที่ชื่อว่าหน่อยประกายกุลนะคะกับคมเอกทำไมชื่อมันคุ้นๆวะ <laughs> มันคุ้นมากเลยมันคุ้นมากเลยยิ่งดูนะมันคุ้นๆวะแล้วตอนนั้นนะคะก็ยังไม่คิดจะมาเข้าโบสถ์นี้นะคะบอกเพื่อนเลยว่าฉันเข้าได้ทุกโบสถ์ด้วยยกเว้นโบสถ์นิวไว เป็นตายไงไม่ดีก็ไม่เข้าโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ที่จะไม่เข้าเด็ดขาดเพราะตอนแรกนะคะไม่เชื่อว่าตัวเองมีผีนะคะแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องการขับผีด้วยแล้วก็ตลอดเวลา3 ปีเนี่ย ที่อาจารย์ขับผีให้ผีไม่เคยออกเลยเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่มีผีนะคะแล้วแถมเคยคิดว่าตัวเองอะติงตองด้วยเอ้ยคิดว่าอาจารย์อะติงตองด้วยทำอะไรเนี่ย อาจารย์คมเอกไปไกลแล้วเนี่ยเรียนหนังสือเยอะแน่เลยคนเก่งก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> คิดทุกอย่างเลยนะคะหนูจะบอกเลยนะว่าคนที่ดูคลิปนี้หรือคนที่แอบอัดหรือว่าพวกสปายอ่ะฟังไว้เลยเนี่ยคือคำพยานของแท้ของจริงมาอยู่ที่นี่แค่3 ปีนี่หมดแล้ว พ่อที่นอนติดเตียงอยู่อ่ะพ่อที่ไป ICU หมอบอกว่าเซ็นรับเลยไหมเซ็นรับเลยไหมเนี่ยอีก2 วันก็ไม่หายใจแล้วพ่อฟื้นแล้วจะมาค่ายครอบครัวด้วย พี่สาวคนเนี้ยเจ็บแล้วเจ็บอีกไม่รู้จะเจ็บยังไงแต่งงานกับนายหัวด้วยเนี่ยคนเนี้ย จะบอกว่าหน่อยประกายกุลที่พวกคุณรู้จักอะฉันรู้จักตั้งแต่ 2007 แล้วเขารับใช้ฉันน่ะเป็นหางแถว เขารับใช้คนรอบกายเขาชื่อเสียงของเขาเขามีชื่อเสียงดีถ้าจะฟังก็ฟังคนใกล้ตัวสิอย่าไปฟังคนข้างนอก จะบอกว่าอาจารย์คมเอกที่พวกคุณด่าน่ะเขาจบด็อกเตอร์เขาจบจุฬาเขาเป็นประธานชมรมจุฬาแล้วถ้าจะหามาถามคนใกล้ตัว10 คนอยากรู้ว่าอาจารย์คมเอกเป็นยังไงมาถามมีเดียกับเบสเอลนี่รู้จักดี อยากจะบอกนะคะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้ายืนอยู่ฝ่ายคนชอบธรรมและถ้าถึงวันหนึ่งที่พระเจ้าลุกขึ้นสู้พวกคนอาธรรมน่ะจะต้องแตกพ่ายไปขอบคุณพระเจ้าค่ะ